ครับ
เหตุการณ์คดีฆ่าหั่นศพนะคุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นที่นนทบุรี
โอ้โห ครับ
คือหลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเราเองก็ตามเรื่องนี้มาตลอด
คดีใหญ่จำได้ไหมฮะที่เด็กเนี่ยไปเจอ
ใช่ เจอตอนแรกบอกเป็นขาหมูใช่ไหม
ไปเจอชิ้นส่วน นึกว่าเป็นขาหมู
อ่า
หยิบขึ้นมาดูตกใจเลยโยนทิ้งเลย
พังงะเลยอ่ะ
อันนั้นมันคือมือมนุษย์น่ะ
ปรากฏไม่ใช่ไงเป็นของคนเนี่ยแหละค่ะแล้วกลายเป็นว่าต้องไปพยายามหาเจอเป็นส่วนๆก่อน
ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งมีเรื่องพลั่วเข้ามาใช่ไหมที่คนเก็บของเก่า
ใช่ฮะ มีเรื่องเลื่อยมีเรื่องรถยนต์สีขาว
เออ
เพราะคดีนี้แน่นอนอะฆ่าหั่นศพอำพราง
ค่ะ
ทีนี้ต้องหาชิ้นส่วนศพให้พบ แล้วก็ต้องคลี่คลายคดีให้ได้นะฮะ
อืม เนี่ยแหละค่ะตำรวจพยายามเร่งคลี่คลายคดีนี้นะคะในซอยที่ดินจัดสรรสี่ค่ะที่อำเภอบางบัวทองนนทบุรีอย่างที่บอกว่าเริ่มมีการพบวัตถุต้องสงสัยเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นขวานสองเล่มมีดอิโต้หนึ่งเล่มมีดเล็กสองเล่มเลื่อยวงเดือนไฟฟ้าสภาพใหม่
ครับ
นาฬิกาข้อมือเสื้อกันฝน
อือฮึ
นี่แหละคือสิ่งที่เจอนะคะ
แต่เหล่านี้คือมันต้องเชื่อมโยงให้ได้ว่าใช้อุปกรณ์ในการฆ่าหั่นศพหรือเปล่าหรือ่แค่เป็นสิ่งที่มีคนเขาเอามาทิ้งไว้เฉยๆ
ใช อืมนอกจากนี้แล้วยังมีพวกคันเบ็ดตกปลาแล้วก็เจอโครงกระดูกเนี่ยเพิ่มสองชิ้นอันนี้ต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่ากับโครงกระดูกที่พบก่อนหน้านี้ด้วยแล้วรถเก๋งต้องสงสัยคันหนึ่งค่ะสีขาวไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดทิ้งไว้ตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคมอยู่ข้างบ้านของบ้านชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างจากจุดเนี่ยที่ไปพบจุดทิ้งของต่างๆนานาเหล่านี้ประมาณห้าร้อยเมตรชาวบ้านเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเห็นรถเก๋งสีขาวคันนี้มาจอดอยู่ริมคลองเห็นชายสามคนลงจากรถ
ครับ ครับ
แล้วเอาข้าวของต่างๆเนี่ยมาโยนทิ้งน้ำเนี่ยค่ะทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ถนนเลียบคลองบ้านกล้วยจุดที่ไปเจอสิ่งของเหล่านี้ว่าเอ๊ะถ้าคนร้ายจะเอาของมาทิ้งเนี่ยจะมาจากทางไหนแล้วหลบหนีไปทางไหนได้บ้างค่ะทางด้านของวินจักรยานยนต์รับจ้างลุงอ๋อยอายุหกสิบปีละบ้านก็อยู่ในซอยตรงข้ามนั่นแหละค่ะลุงบอกเย็นเมื่อวานน่ะเจ้าหน้าที่เขาก็มางมแหละงมตรงคลองนั้นน่ะหาสิ่งของก็ไม่รู้ว่าได้เจอหลักฐานอะไรบ้างหรือเปล่าลุงบอกแบบนี้แต่ถ้าถามลุงถึงเส้นทางที่ถ้าเกิดคนร้ายมาแล้วจะหนีไปทางไหนได้บ้าง
ครับ
ลุงบอกไอ้เส้นเนี้ยมันออกไปตรงหลังวัดได้นะวัดภูนพิมลราชแต่ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นหมู่บ้านหมดเลยที่สำคัญไอ้ฝั่งตรงข้ามมันเป็นทางตันด้วย
แล้วไง
ถ้าเกิดว่าจะขับรถออกอ่ะมันต้องย้อนออกทางเดิมที่มานั่นเองค่ะ
ไปไหนเนี่ย โลตัสเนี่ยเอง
อ๋อ
ทางที่ตัน
อ๋อทางนี้ตันเหรอ
เข้าหมู่บ้านอย่างเดียวเนี่ยฝั่งนู้นอ่ะเข้าหมู่บ้าน
เข้าหมู่บ้านแล้วก็หมดเลย
เออ อ่าตันแล้วเพราะไม่
ไปไกลไหมไปไกลไหม
ไม่ไม่ไกลเพราะเส้นนี้ประมาณถ้าสุดเลยจะจะเป็นสี่แยกของข้างหน้า
อ่า
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรจากจากตรงเนี้ย
ก็ตันแล้ว
เออไปก็ตันแล้ว
ต้องขับออกอย่างเดียวอ๋อ
<laughs> พอมันเข้าไปเข้าไปแค่หมู่บ้าน
อ๋อแสดงว่ามันต้องวนวนไปที่อื่นอีก
เออวันนี้มันตันแล้วไปไม่ได้แล้วไปต้องออกทางเก่าทั้งหมด
ตันแล้ว
<laughs>
คุณผู้ชมฮะอ่ะนี่หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจเนี่ยต้องเก็บไปนะครับเอาไปตรวจพิสูจน์นะว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าหั่นศพและอำพรางหรือเปล่านะครับส่วนรถเก๋งนิสสันนิสสันรุ่นอเมร่าสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ถูกจอดทิ้งไว้บริเวณริมคลองบ้านกล้วยที่ตำบลพิมลราชมาเป็นเวลานานเกือบเดือนนะคือตอนแรกอ่ะชาวบ้านเขาก็สงสัยเอ๊ะรถคันนี้เอ้าก็ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรเลยยางเยิงก็ยังดีอยู่แต่ทำไมจอดทิ้งไว้แบบนี้เจ้าของไปไหนแล้วตำรวจเนี่ยเขาไปเอารถเนี่ยมาเก็บไว้เป็นของกลางที่สภ.บางบัวทองไว้ไว้ตรวจสอบแล้วก็เป็นหลักฐานแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวเนี่ยประสานไปยังทางด้านของผู้กำกับการสภ.บางบัวทองเพื่อสอบถามข้อมูลดังกล่าวนะฮะโดยรถเก๋งสีขาวต้องสงสัยนะฮะตำรวจบอกแบบนี้ตรวจสอบแล้วไม่เกี่ยวข้องกับคดีและสามารถติดต่อเจ้าของรถได้แล้วซึ่งตอนนี้เจ้าของรถอยู่ต่างจังหวัดและรถคันดังกล่าวเนี่ยจอดอยู่บริเวณนี้นานกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับนี่ทางตำรวจให้ข้อมูลล่าสุดออกมาแบบนี้นะ คุณส่วนอุปกรณ์ต้องสงสัยที่เจอเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ฟันธงว่าเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวหรือไม่เพราะว่าช่วงนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนนำถุงขยะสีดำซึ่งมีลักษณะต้องสงสัยมาทิ้งที่จุดนี้เยอะจึงต้องขอตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนคือชาวบ้านก็แจ้งมาบอกว่าก่อนหน้านี้นะโอ้โหตรงนี้ที่เป็นป่ารกนะคุณคนเนี่ยเอาถุงดำถุงดำทิ้งขยะอะไรเต็มตอนนี้คือมันเคลียร์พื้นที่ป่าแล้วก็ยังมีถุงดำมีขยะอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่พบพบกันถุงดำต่างๆที่มีขยะมีเลื่อยมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกี่ยวโยงกับคดีทั้งหมดหรือไม่
ใช่เพราะอย่างที่บอกแหละว่าคือที่ดินตรงนี้ถูกปล่อยเป็นที่ดินรกร้างไปแล้ว
ใช่ครับ
คนก็เลยจะแอบเอาง่ายๆชาวบ้านใช้คำว่ามักง่ายคุณบุ๊คเขาพูดคำว่ามักง่ายชอบเอาของมาทิ้งเอาขยะมาทิ้งจนกลายเป็นจุดทิ้งขยะไปเลยฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าทุกอย่างที่เจอเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะ
มาทิ้งขยะเออ ครับ ครับ ใช่ถึงขนาดพลั่วที่เจอสองอันก็ต้องไปถามร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะซึ่งพลั่วสองอันที่เป็นลักษณะแบบนี้ยี่ห้อนี้มันขายเฉพาะร้านใหญ่ๆทั้งนั้น
อืม ใช่ ใช่แล้วทีนี้ตำรวจบอกล่าสุดแล้วนะพลั่วเนี่ยคนละร้านด้วยนะสองอันนั้นน่ะร้านหนึ่งซื้ออีกที่หนึ่งอีกอีกอันหนึ่งก็ซื้ออีกร้านหนึ่ง
เออ เออ นั่นสิฮะ ทั้งหมดตำรวจรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับเพราะว่าต้องคลี่คลายคดีใหญ่นี้ในพื้นที่นนทบุรีให้ได้นะฮะ
ค่ะตามข่าว อืม ใช่ค่ะ